ยามเช้าเด้อจ้า จะเว้นขึ้นในบ้านนี่จ้า นี่นะเว้นขึ้นแล้วค่ะ ยามเช้า สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงท่งลงท่าอีกอะเด้อจ้า หาเขียดหากบ
ครับ
หาชูสิ่งชูอย่างสิกินได้เนาะเจ้าเนาะ
จ้า พายางลงท่งลงท่าแล้วแหละพี่น้อง พอแล้วตัวหนึง
<laughs> หมานหมานหมาน เด้อจ้าเด้อ เออ มันลุ้นยายเบิ่งมื้อนี้ สิหมานบ่กะตาทอง
หมานละตัวหนึ่ง
หมานตัวหนึ่ง อู้ นี่นะโตเขียด
เออ ลักษณะนี้แบบนี้
อู้ย หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กูหักว่าแล้ว บ่ได้คือเก่า หายจ่อยพี่น้องเอ้ย ทันบ่เจ้า นั่น เออ <laughs> โอ้ย ยายตาทองได้โตเดียว เห็นสามโต เข้าป่าหมด
เรียบร้อย
ทันบ่
เรียบร้อย
เออ
ทันบ่ได้
แล้วคุบถือฮอดโตมันพุ่นแล้วว่าหั่น
เออ
ก็ว่าโตมันนั่นแหละ
เรียบร้อย เอามา จับขึ้นมาตาทอง
บ่เห็น
โอ้ย
อยู่นั่นแหละ หมอบอยู่นั่นแหละ
มื้อนี้จะได้จังมือ มือไปทางไหนจังหาย
บ่เห็นอีหลี หายเลย เห็นมาทางไหนบุญ กูก็ว่ากูคงบ่แม่น
น่ะ ตัวใหม่นะ โอ้ ตัวใหม่
ตัวนั้นมันยางไงเลยตาทอง
มานี่ ตัวที่สองเลยจ้ะ ตามมาแล้ว โอ้ย ตัวนี้ ใหญ่ๆ มาน่ะ ตัวที่สามเลยจ้ะ
มันใหญ่
หายอีก ตา
เปิดพัดหลุดมือดูดออกมาทางหลัง
นี่มันต้องหาเป็นหนาไปนำกันเลยนี่
หาไปทางหน้า
มันจังสิได้นี่ หาเป็นหนาเรียงหน้ากระดานไปนี่
เปิดสิเอาพัด
ขนาดบ่หกได้นี่พี่น้อง ขนาดบ่หกได้นี่ หายคือเก่า
มันโดดออกมาทางหลังแล้วมัน เปิดสิเอาบ่เนี่ย
เจ้า
เขียดพี่น้อง
หมานหมาน อุ้ย หาจนเมื่อยเอเหล่ค่อยหมานพี่น้องเอ้ย
แม่คะนิ่งพี่น้อง
เก้าเบิ่งเขา
มื้อนี้กูมันเป็นอีหยังวะ หาย
บ่คือเลยตาทองมื้อนี้
คือ
บ่คือ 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 บ่คือ
ตาทองมื้อนี้
เนี่ยวะ
นั่นๆๆ คุบแล้วพี่น้อง
ขนาดมันติ้งอยู่แดดแดดอยู่กูคุบมันยังบ่เห็น
นั่น หายอีก
ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบอร์
ให้บ่เห็นหุง หมอพะนังบ่เห็นหุง หมานเนาะ ตาทองตีบ่คือเลยมื้อนี้
นี่ชนะตาทอง
มื้อนี้ชนะตาทองเนาะใครแน่ใครแน่ใครแน่
เจ้าเฮ็ดอีหยังจากตาทองลอย
<laughs> บอกว่าอย่าอย่าอย่าเท้าอย่าบ่มัน นั่น
มาอยู่ทางหลังกู
ไห
นี่จะคูขัด
นั่น มาดีกันเด้อจ้า เดี๋ยวพ่อปนก็ดอกเท้า ไอ้อุ้ยตัวใหญ่หมานอยู่ด้วยจ้ามาแล้วมาแล้ว
มันละจ้ะ
ตามไปติดๆเด้อจ้า
มันแล้วจ้ะมันแล้วจ้ะ มันแล้วจ้ะ
ท่านบ่เจ้า ให้เบิ่งอู้ตัวนี้ใหญ่เนาะ สองตัวพอเอาไปใส่ตีล่ะ อู้ตัวใหญ่มานมาน อู้ปีทองมั่งพี่เบิ่งเซ็ตทอง อู้เหลืองอารามเลยพี่น้องเอ้ยมานมานมาน
บ่ฮู้
มานมานมานตัวหนึ่งไงมันติน่ะ
นี่
ตัวใหญ่เนาะตัวงามๆกำลังงามๆด้วยจ้าเด้อนี่ นี่
เป็นหยัง
กินดีมหลายโผด หายเจ้าหาย เบิ่ง
นี่
โอ้ยหันมาทางพี่ตัวใหญ่ๆ เสร็จเสร็จ มานมานอีกแล้วเด้อจ้า
พร้อมกันเลยครับ
มานมาน
จับได้พร้อมกัน
โอ้ ตัวใหญ่หายไปทางไหนเนาะ งอมมือนี้แต่ท้องมือบ่ดีเลยว่ะ มือเน่าบ่ใครได้
มือเหม็น
เออหายไปหมด ไปนั่นนั่นรุดไปแล้วเออน่ะนี่มือบ่ ท่านบ่เนาะ ไอ้ท่านอยู่ด้วยจ้าอู้ยตัวนี้เนาะเฒ่าเนาะ ใหญ่ใหญ่ งาม
ใหญ่อยู่พี่น้อง อีหลีกระเต็นเพราะอีหลีเลย
นั่น แมน
คิดอีหยังจะเต้นนอน
<laughs> นั่น นั่น
โอ้ยตัวใหญ่
นั่น อู้ยตัวเขียด
ตัวนี้ตัวใหญ่บ่ให้เบิ่งหรอกพี่น้อง
ปล่อย <laughs> ปล่อยเด้อนี่ ตัวนี้หน่อยบ่เอา
อุ้ยสามเจ็ดนี่น่า
เออนี่ เห็นบ่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง กบกบตัวแหลกแหงหมานเด้อจ้าเด้อนี่ อู้ยมาแล้วมาแล้วเด้อจ้า
โอ้มันออกจากบนนี้เนาะ
เออจ้า
ให้คอยจับให้นะ
จ้า
เอา
เออ
โอ้
หมานหมาน
เอา มันเหนียว
มัน <laughs> เหม็นเหนียวกบ
เออ เอา
<laughs>
โอ้
มาแล้ว
เหี่ยวกบไปเหี่ยวกบ
แม่ตัวปล่อยตีเท่าโอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวปล่อย
มันบ่ได้
เอา
เด้อพี่น้องเด้อ
ซับใส่หูเลยตีเท่า เดี๋ยวนี้มันสิเข้าหูหมดเลยแหละเครียด หาย ให้เบิ่งเท่าให้เบิ่ง
ตกเข้าไปแล้วมันแตกตรงนี้
ให้เบิ่ง ไงกบไงกบ
ไหแม่นบ่
นี่
เสียลูกป้า
เขียดนึกกบ
มันดังป้า
ฮะเจอ
ค่ะ
ฮะ
เห็นมือมันอยู่
นะ
นี่โอ้แมน
กบ
กบไงกบนี่
กบอีหลีอะพี่น้อง
มือโจกเข้าไป
อุ้ยเนี่ย
นี่หมาน
ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับแต่ก็ง่ายกบล่ะพี่น้อง นี่ชัดเจน
ชัดเจน เขียดเต็มกัน
เขียดเต็มไปกระทะตึงลูก เอาดิ
เขียดเต็มลง โอ้ยเมื่อยเลยจ้ะเฮ้ยคุ้มเขียดหลายก็เมื่อยแล้วก็ตาท้องคุ้มเหรอ เข้าอีกก็เริ่มมือนี่ โตนะ
ตัวสอง
ตัวสองโอ้หมาน
เขียดขาตากล่อง
เขียดตากล่อง คุบบ่ทัน
ลุยลายลุยมาได้
นั่นท่านหมอเฒ่า นี่สามโตเด้อจ้านั่น เกือบหลุดมือเด้อจ้าเด้อโอ้หมาน
โอ้อยู่ในหูหนู
อยู่ในหูหนูเอง
อยู่ในหูหนูห่างนะ
ใช่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวปนบ่จ้า
ปน
ดีดออกแล้วงึดอืดอุ้ยพี่น้องพ่อเดี๋ยวปนแล้วเด้อจ้าเด้อ ปนใหญ่ไป
มันแดด
ห่อนแดด ย่างไปใจดอกเสือสิย่างหอดนี่กะ ปูตี มือแรกปูตี ท่านอยู่ตี บ่ ให้ ตัวใหญ่บ่เจ้าบ่ตัวใหญ่บ่
ตัวน้อยนี่ดอก
ให้เท่าให้ เขาเอาตัวใหญ่เขาเอาตัวน้อย ใหญ่บ่เจ้า ให้เบิ่ง โอ้ยมาดีแล้วเด้อจ้า ตาทองเขียนโม่มาดีแล้วเด้อ โจอันนี้หู วงหน้าเอาให้มือเถาท่านบ่ โอ้ย
สิมาลงมาดีคูบหากับบ่ แต่มันตัวแน่นอน
นะ
ตัวใหญ่ๆไข่
มันก็บ่น้อยเด้เจ้ามันก็พอได้ปนอยู่
คนดู
เขียเฒ่าคนได้บ้าเฒ่า
คนกระบาแน่เขียดกระบาแน่
<laughs> ไผ ตัวใหญ่บ่
พ่อกินพ่ออยากอยู่
เออบ่มาตรฐานคือลูกวิทย์เนาะ ขี้ข้วยนี่แหละ ซุ่มนี่ เพิ่นสิมาอยู่นี่ในขี้ข้วยนี่ เดี๋ยวขอยสิเปิดเด้อบัดนี้ ขึ้นดิ เฮ้ยแม่ใหญ่ๆ ใส่ใหญ่ๆเลย ใส่สำนีแค่นี้เว้ย เออ
งามเลย
งามๆเลยพี่น้อง เฒ่าไห้
นี่
โอ้
โตบักไงเลยพี่น้อง
ดวงเลยเนาะเฒ่าเนาะ
ช้ำกบเลยพี่น้อง
หมานหมานหมาน เช็ดเบิ่งเช็ดเบิ่งงามบ่
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง งามบ่พี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวขาวงาม
จั๊วะเลย
อุ้ยใหญ่ไปไกลๆตาทองเจ้าใบสองตัวด้วยจ้าหมานหมานเลยตาทองหมาน
สิย่างมาหอด
หมานจ้าหมานอีกแล้ว
โอ้เขียดพี่น้อง นี่ขนาด
จำได้ก็เอาคือเก่า
งามๆสวย
<laughs> ป๊าดตัวใหญ่ เดี๋ยวตัวเดียวหนึ่งมือนี่
ๆไผว่าตัวเดียว
กระปูนะ
ตัวสองนี่
นะ แต่จังโต อุ้ย มีแต่โตสามสางเนาะ
สามสางแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา
เขียด
อุ้ยหนึ่งนับเบิ้ง
หนึ่งสองสามสี่
โอ้หมานหมานหมาน
เฮามาสี่คน
<laughs> ได้คบกันเลยดิ ก็ใส่มาทะเลวอยู่นะ
บ่
หลายตัวเนาะ
ก็บอกว่าตัวหนึ่งมาศูนย์บ่
ไผบ่ฮู้ บ่ฮู้มันจะจกคือกัน
จกอีหยัง
จกหูเขียด
กระเป๋ากับบ่
ท่าน
ดุดท่านบ่เสา
ท่านดูแล้ว
มันบ่ไข่หกเนาะ
บ่ค่อยหกปานใด
ไอ้ นั่นอุ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะมองนี่นี่หมานหมานหมาน
ตกเขียด
มื้อนี้รัวๆไปเลย ทันบ่
หูแต่ละหูแม่
ทันบ่
บ่ทันเด้อมันหลุดบักเข้าไปนี่
นะ พี่
ลงไปฝุ่นบ่
เออไม่ยังนี่ดุดอยู่นี่เน็ตเน็ตเน็ตอยู่ ฮะ นี่ดุดเขานี่เลย แม่นบ่ นั่นพี่
มันแมนบ่
โอ้ยแมน
อยู่ตัวหนึ่ง
นะ เอออยู่มึงนั่นแหละเจ้ย มึงนี่ก็มีนี่นี่นี่ ท่านบ่
นี่
นั่นเห็นบ่ ว่ามันมาพี่
โอ้เต้นมาใกล้เนาะ
เนาะมันมาจริง
เออ มานมาน
ลิ้นออกเลย
ลิ้นออก
ใส่หัวลงไป
ความก่อนมันห่อนหมานบ่เท้า ฮะ พ่อบ่ ฮะ บ่ปากเลย
นั่งอยู่ในโฮมเทศอยู่
<laughs> โอ้ยเมียห่อนด้วยอย่าหนาด้ำเว้ยเท้า <laughs> ท่านบ่
หายดูจะหอดไฟนอนแม่กู น่ะ มันได้หยุดล่ะ
ไง ปันเมียมาผัดบ่เห็นบ่ได้พ่อโต
เมียมาบ่ได้แล้ว
โอ้หมานอยู่เด้อจ้าอู้ยตัวใหญ่อยู่ นี่เรียกสองโตมัน เขามองนี้เลยเท่า ฮะ ไม่ยัง
เขาว่าก็ตาโดด
ดิ พี่น้องเอ้ยเก้าห้าจังสี่แหละเทื่อที่ใด ฮ้อนก็ฮ้อนมื้อนี้
หนาวก็หนาวพี่น้อง
เออ หนาวแต่ตาท้องตียายฮ้อน ให้ท่านบ่
ขนาดกูบับบับบับอยู่
นี่นี่นี่นั่นโอ้ยโตเพิ่น
หนาว
ท่านบ่
ตัวเขียดพี่น้องบักง่ายเลย
เออใหญ่ใหญ่อยู่ พอได้แต่ก็
นี่ตาโดยกบ
<laughs> ตัวใหญ่เฮ้ยหมานหมานอีกแล้วเด้อจ้า เออ เอาเลยลูกวิทย์ เออโอ้คน <laughs> แต่ท้องผักยกกินบักแตงเด้อจ้าเด้อนี่ มันหอนแห้งอะโพด เช้าไม่แห้งก่อน เอาเจอก็ลูกวิทย์สู่เออสู่แดดอีหลี นี่แหละเจ้าเขาว่าคนทำมาหากินแท้ๆ ยายก็สู้คือกันหากยายฮ้อน
กินแต้มเลยพี่น้อง
เจ้า
แซ่บแซ่บหวานมัน
<laughs> มีซื้อบักแตงมา อยู่ในทางก็เลยซื้อบักแตงมายานเมื่อย ได้เถา
มาลงนี่ เห็นแต่เหี่ยวแตกอยู่นี่
พักยกแล้วมาหา พ่อบ่เห็นอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ไหน ไปบนไหนพี่น้อง
ทันบ่
นี่เนาะ
นี่อย่าดื้อ มันยังสิมุมแต่ท้องได้
ลบตีนลบไปอยู่
มาดีกันเด้อจ้าตัวที่สองพักผ่อนได้แล้วก็มาพัก
เกียด ใหญ่ๆพี่น้อง ตัวที่สองเด้อพี่น้อง
ก็มาหาเด้อจ้าหมานหมานกำลังพอปนเนาะเฒ่าเนาะ
ตัวที่สอง
โตกำลังพอปน
ตัวที่สองเด้
บ่ผิดบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเด้อ
อ
พี่น้องเอ้ยแฟนคลับจุผู้ชูคนกับไล่หูไล่ตากะขอโทษขออภัย
ขวด
นั่น
ผู้ขบ
กระปูที่ก้นเด้อกระปูเด้อจ้านี่
ปูน้อยหนีบมือพี่น้องเอ้ย
เลิกบ่เฒ่าอุ้ยตัวงามเนาะตัวแม่ยางามเลยพี่น้องเอ้ย
โตแม่พี่น้อง โอ้ย
นี่เฒ่าสองหูสามหูนี่ก้นเอา
หนีบมือ
เอาจ้าอุ้ยมาอีกเลยเด้อจ้าหมานหมานแจ๋วแจ๋วตัวใหญ่ๆเลย
กำลัง เบิ่งเด้อพี่น้องบังมือแน่เด้อ
ให้เบิ่งบังมือเว้ย
นี่สิจับออกมาให้เบิ่งนี่เอามือนี่ออกก่อนสั่งเอา
โอ
เปลี่ยน้
ตัวงามเนาะ
งามอยู่
ไงไง
นะไอ้
มันเขาอันนี้พอท่านเห็น
นี่หมานหมานหมาน
นี่เด้อพี่น้อง นี่
นี่
เปลี่ยนมือ
แมน
เอออ้าว <laughs> ตัวมึง ใหญ่อยู่ด้วยจ้ะ
ของความจริงตัวใหญ่กว่านี้
นะ
เออ
กระจัดไปเอาเนี่ยก็สั่งแม่ก็ได้
เออ
<laughs> นั่นสองตัว
ใหญ่ดีอ่ะ สองตัว
ท่านบอ
นี่ตัวหนึ่งนี่
ท่านบอ
ท่าน
นาน
นี่
ขันสิมานมันก็บ่ยากลูกเอ้ย
ตาคูบเอามา ถือไหวเป็นเมื่อย
ไห้ หมานเนาะ
มานคนมาน
ให้เบิ่ง
นี่เบิ่งอันใดอีก
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งนักกระสั่ง
มันเมื่อยล่ะ
เบิ่งนักกระสั่งนะ
เออ
เดี๋ยวพี่น้องนี่ พี่น้อง
โอ้ยพอได้กินได้อยากเลยจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
พอได้กินได้อยาก
พอได้กินได้อยากอยู่เมื่อยล่ะ
เศร้ามีแห้งก่อนพี่น้อง
เศร้ามีแห้งก่อนเห็นไปเหือนล่ะ ได้เมื่อยแล้ว ขอบคุณ หลายๆให้ได้อันนี้แล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้ารักนะทุกค
สวัสดีครับโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้อง
น จ้า